มาดูนี่กันดีกว่าค่ะ
มัวว่าเอา ตามที่แม่สอนหรือเปล่า
โอ้ยว้าวนะแล้วไปกันถึงสามนิ้วจะก็สักแค่สักแค่ ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนคุณอยากจนคุณอยากต่ออีกบรรทัดหนึ่ง คุณต่ออีกบรรทัดหนึ่งอ่าก็ให้ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการไหมของถักกันเลย อ่า ดูสิ
ไม่เอาไม่เอา
ดูสิ ดูสิ อ๋อตื่น
ไม่เอาไม่ทำ
ตื่นผัก ผักไปผักไป
ทำมั่วปินทำมั่ว
ป๋าไม่ทำให้ น้อยนะผักผัก รับประกันนะไม่ให้ค่าจ้าง นายไม่ให้ค่าจ้าง
ดูดิหนึ่งดูทำ
ทุกคนดูวิธีทำนะคะ พออยากต่อบรรทัดใหม่ก็ต่อไปเลยนะคะดูดูเขานะ ดูเขานะทำไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยๆจนกว่าผู้ชมจะสนใจ
เราบังคับขู่เข็นนะคะท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม
เปล่าของเราเปล่าของเราความจริงแล้วเป็นเรื่องโกหก
ไอ้คนที่พูดเปล่าๆเนี่ยนะครับบังคับขู่เข็นข้าพเจ้านะครับ
มันเรื่องโกหกมันเรื่องโกหกไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปใส่ใจมาก
โอ้ทำไม่เป็น
เร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อยนะ อ่าท่านผู้ชมดูด้วยกันเลย
แม่จะทำงานปีน
พักไปก่อนนะ
แม่จะเขียนสารบัญยังไม่เสร็จแล้วให้พ่อรู้
โอเค แค่นี้จบแล้ว บ๊ายบาย ปล่อย